คุณรู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ฟัง Active Radio FM 99 ทั้งพี่จุกร้านแก๊ส พี่แจ๊ดช่างยนต์ พี่มนต์สาวหมวย พี่สำรวยเดินรถ พี่พศอา
โอ้ ย พอแล้ว
เฮ้ยกำลังมัน
สรุปเลยแล้วกันนะ ใครๆเนี่ยก็ฟัง Active Radio FM 99 จะฟังผ่านแอปหรือออนไลน์ก็สบาย ใช้งานง่าย โหลดเลย ฟรีที่ App Store และ Google Play ใครไม่ฟังล่ะเฉยเฉย
ขับรถเดินทางไกล ทั้งง่วง ทั้งเพลีย มาครบไม่มีตัวช่วยแล้วจะทำยังไง
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเรานะครับ Sport Relax ที่ FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงก็
กงแกงกองกองแกงกอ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 งแกง
โอ้ย อะไร
ติดเครื่องแล้วหลุดเดียววาดี้หลุดเดียวขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ 4-1 เอาจนได้
นี่เลยตัวช่วยดีๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณฟัง Active Radio ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน โหลดเลยที่ App Store และ Google Play
สวัสดีครับ 8:32 น.ครับต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Morning Talk Weekend นะครับยังอยู่กับคุณเจ๋งทรงศักดิ์วรรณวิจิตรและผมพชร ล้อมรื่นครับคุณเจ๋งครับ
ครับผมสวัสดีในช่วงที่2นะของ Morning Talk Weekend นะครับช่วงแรกแล้วก็คุยเรื่องของฟุตบอลซีเกมนะครับที่เราแพ้มาเลเซียไปนะครับ1-2
ครับ
แล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสถานการณ์เป็นไงบ้างนะพี่ตอนนี้ก็เอาเห็นว่าพี่จะพูดถึงตารางคะแนนหน่อยไหม
ครับ ได้ครับ
ก่อนจะไปอ่านหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
ก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่1ของตารางคะแนนครับเตะไป35นัดมี83คะแนน
ครับ
แล้วก็รองจ่าฝูงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ83นัดขออภัยครับ83คะแนนเท่ากันนะฮะ แต่ว่าเตะน้อยกว่า1นัดครับคุณเจ๋ง
ครับผม
คืนนี้ซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
นิวคาสเซิลใช่ฮะ
นะฮะเดี๋ยวให้คุณเจ๋งมาวิเคราะห์ฟันธงกันนะฮะว่า
ครับ
โอกาสของนิวคาสเซิลมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะว่าคุณเจ๋งลุ้นนิวคาสเซิลอยู่นะครับ อันดับ3เชลซีครับ67คะแนน เมื่อคืนเสมอนะเชลซี
นำ 2-0
โอ้โห
มาโดนช่วงท้ายโดนวูฟมาหม่งเข้าไปนาทีสุดท้ายพอดีพี่
ครับผม
นักเตะเก่าลิเวอร์พูลอ่ะ คอนเนอร์โคดี้อ่ะพี่
ที่กัปตันทีมใช่ไหม
กัปตันทีมอ่ะ
โอ้โห
หม่งเข้าไปพี่แกไปอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่รู้
โอ้โห
กองหลังอ่ะเนี่ย
คือวูฟบุกหนักในช่วงท้ายเกมนะคุณเจ๋ง
โอ้เร่งเครื่องไง
นะฮะแล้วก็มาตีเสมอจนได้นะครับแบ่งแต้มได้สำเร็จสำหรับวูฟแฮมตันนะครับเชลซีก็ยังรั้งอันดับ3ครับมี67คะแนนอาร์เซนอลอันดับ4ครับ63คะแนนจาก34นัด
ครับ
ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแหมเมื่อคืนฟอร์มดีนะฮะเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 นะครับมีเพิ่มอีก1แต้มเป็น62คะแนนจาก35นัดครับสำหรับสเปอร์อยู่อันดับ5ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่อันดับ6ครับคุณเจ๋งเตะให้จบฤดูกาลไปนะฮะเพราะว่า
ครับ
จะพักผ่อนแล้วนะฮะ
อืม
เมื่อคืนก็บุกไปแพ้
เมื่อวานนี้คือแต่ว่าไบรตันเล่นในบ้านดีอยู่แล้วพี่ในไบรตันเนี่ยแกร่งนะพี่นะ
ครับผมลิเวอร์พูลมี58คะแนนจาก37นัดครับเหลืออีกนัดเดียวใช่ไหมคุณเจ๋ง
ครับ
เหลือนัดเดียว30 37แล้วอ่ะก็อีกนัดเดียวก็ 38ลิเวอร์พูลไอแมนยูไง
ของใครฮะ มันทำไมเตะก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ <laughs> ใช่ เพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยเขาเตะไปแล้วไงในบ้านตัวเองอะ
ครับผม
นัดที่ชนะไอ ชนะเบนฟอร์ดใช่ไหม ก็หลังจากนี้ไปจะลงเตะนอกบ้าน2นัดเลยเมื่อวานนี้ก็นัดแรกนัดสุดท้ายก็
แฟน ครับ
นั่นแหละฮะครับ
ครับ
แมนยูทำไมรีบกว่าชาวบ้านชาวช่องฮะ
ก็อยากพักผ่อนแล้ว
อ๋ออยากพักนะ
อยากพักแล้วนะฮะก็เตะให้มันจบฤดูกาลไปนะครับ
ครับ
เวสต์แฮมอยู่อันดับ7ครับ52แต้มจาก35นัดนะครับวูฟแฮมตันอันดับ8ไบรตันอันดับ9นะครับคริสตัลพาเลซอันดับ10 11เป็นแอสตันวิลล่า12เบรนท์ฟอร์ดครับ13นิวคาสเซิลยูไนเต็ด14เลสเตอร์ซิตี้15เซาท์แฮมป์ตัน16เบอร์ลี่17ลีดยูไนเต็ดนะครับส่วน18เอเวอร์ตัน19วัตฟอร์ดแล้วก็20นอริชซิตี้นอริชซิตี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคุณเจ๋ง
ครับผม
ตกชั้นเรียบร้อยแล้วสำหรับนอริชซิตี้นะฮะ ก็วัตฟอร์ดนี่ยังได้ลุ้นอีกเหรอคุณเจ๋ง
วัตฟอร์ดเนี่ยตกไปแล้วพี่
ก็ตกแล้วเหมือนกัน
วัตฟอร์ดเนี่ยตกไปแล้วเมื่อวานนี้ตกชั้นไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ที่22แต้ม22แต้มแล้วเหลืออีกเกมให้เตะอีก3เกม 3คูณ 3เป็น9
3 เกม
9 22บวก9เท่าไหร่ฮะ
22บวก9ก็31ฮะ
31ไม่ทันแล้วเพราะว่าลีดตัวนี้เขา
4
34แต้มไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วคือถ้าชนะ3เกมรวดไม่ทันแล้วพี่
ครับ
แต้มไม่พอแล้ว
แต่ว่าเอเวอร์ตันก็ยังพอได้ลุ้นอยู่นะ
เอเวอร์ตันได้ลุ้นเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเขาลงเตะน้อยกว่าเบอร์ลี่
ครับ
2เกมพี่ เพราะว่าเบอร์ลี่เมื่อวานนี้ลงเตะนัดที่35นะส่วนเอเวอร์ตันนัดที่ 33เบอร์ลี่เมื่อวานนี้ก็แพ้วิลล่าไง
ครับ ครับ
ของเจอราร์ด นะฮะ
ก็เบอร์ลี่อันดับ16นะฮะมี34คะแนนจาก35นัดส่วนเอเวอร์ตันอันดับ18ในโซนตกชั้นเนี่ยมี32คะแนนคุณเจ๋ง
ครับผม
ตามหลังอยู่2แต้มลีดยูไนเต็ดอันดับ17ก็มี34คะแนนเท่ากัน
ครับผม
กับทางฝั่งของเบอร์ลี่นะครับก็ยังนำเอเวอร์ตันทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นคืออันดับ18 2คะแนนเท่านั้นเอง
ครับผม
แต่ว่าอย่างที่คุณเจ๋งเรียนไปนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่ามีเกมในมือ ตอนนี้เตะไปแค่33นัดนะครับยังมีเกมอีก5นัดด้วยกันสำหรับทางฝั่งของ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน
ครับผม
ครับ นั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะฮะของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังได้ลุ้นถึงนัดสุดท้ายแหละคุณเจ๋งอย่าเพิ่งท้อนะฮะอย่าเพิ่ง
คุณอย่ามาให้กำลังใจผมดีกว่า
อ้าวให้กำลังใจก็ไม่ได้งั้นทับถมได้ไหมฮะ
เอาทับสองทับเอาได้สิได้สิเอามาสิก็มาดิครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโดน โอ้โห
ก็มาดิครับ
ก็ให้กำลังใจคุณเจ๋งเนี่ย
โกงมาโกงกลับผมไม่ นะฮะ
ผลต่างประตูได้เสียของลิเวอร์พูลดีกว่า1ลูกนะฮะ83คะแนนเท่ากันเนี่ย ผลต่างประตูได้เสียของลิเวอร์พูล64 ประตูนะฮะส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้63ครับคุณเจ๋ง
ครับ
แต้มเท่ากัน83คะแนน แต่คืนนี้ซิตี้มีเกมในมืออีกหนึ่งเกมนะฮะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้
เอาก็ไม่เป็นไรฮะเราก็เชียร์มาโหก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ตามหลังซิตี้ต้องเท่าไหร่10 กว่าแต้มมาพี่
ครับผม
ไล่มาเหลือตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วเอานะก็ลุ้นกัน นะครับอาจจะไม่ได้4แชมป์ก็เมื่อวานนี้สัมภาษณ์99สัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมแชมป์เอา4แชมป์ก็เป็นไปได้คนเราอยู่ได้ด้วยความหวังไงพี่
ใช่ mission อะไรนะ
Mission Impossible ตอนนี้ จริงๆแล้วทำมาได้ <laughs> เขาก็ยังให้สัมภาษณ์นะครับว่าคือตอนนี้มัน4แชมป์มันลำบากแล้วเมื่อวานนี้สภาพร่างกายของนักเตะเพิ่งจะบินกลับมาจากสเปนด้วยไง
อ้าว ครับ
สเปอร์ก็ได้พักมากกว่าอะไรเงี้ยของภูคอฟิตก็ดีกว่า
ครับ
และสเปอร์ก็มาดีด้วยเมื่อวานนี้
ใช่
รับลอโต้พี่
โหแล้วแนวรุกของสเปอร์ก็ไม่
ซอนกับแฮร์รี่เคนอะ
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ ที่
เดยันคูลูเซฟสกี้
คุณลูเซสกี้อ่ะ
ครับเดยันคูลูเซฟสกี้ อันนี้ก็ดี
มาถึงแบบคลิกเลยนะลงตัวเลยนะคุณลูเชฟสกี้นะฮะก็ถือว่า
ครับ นั่นแหละสิ
สมเหตุสมผลแหละ
ครับผม
แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนสำหรับทางลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะคุณเจ๋งพูดถึงสภาเมืองลิเวอร์พูลนิดนึงได้ไหม
มีอะไรฮะ
เขาเตรียมที่จะ จัดขบวนพาเหรดแห่ฉลองแชมป์แล้ว ตอนนี้เนี่ยเขาจะกำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมคุณเจ๋ง
ก็แชมป์นี่ไงก็แชมป์ลีกคัพไปแล้วไง อย่าบอกนะว่าลุ้นสี่แชมป์เหลือได้แค่ใบเดียวพี่ <laughs> ไม่เอานะ
คือยังไงก็มีแชมป์แน่นอนคือคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพนะฮะ
มีแล้วหนึ่งใบ ครับ ใช่
ส่วนอีก3แชมป์เดี๋ยวว่ากัน
ว่ากันลุ้นกันจนนัดสุดท้ายอ่ะมาถึงขนาดนี้แล้ว
ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะชิงกับเรอัลมาดริดวันที่28 พฤษภาคม
28 เนี่ย14เนี่ยสัปดาห์หน้าเจอเชลซี FA คัพรอบชิง
ครับ
ครับ
โหแล้วก็ พรีเมียร์ลีกก็ยังได้ลุ้นแหละคุณเจ๋งอย่าเพิ่งไปหมดกำลังใจ
ครับ
นะฮะแต่ผมเชื่อว่าคุณเจ๋งอยากได้พรีเมียร์ลีกอะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ธรรมดาแล้วเพราะ
เอาหมดฮะ
เหรอ
แชมเปี้ยนลีกก็เอานะ ถ้าแชมเปี้ยนลีก FA คัพแล้วก็ลีกคัพเนี่ยเอานะพี่
เอฟเอคัพให้เชลซีเขาได้ไหม
ไม่
เอาหมดเลยเหรอฮะ
เพราะว่าในเชลซีในไอ้ท็อดโบลี่ซึ่งเป็น คนที่ นำทีมมาซื้อเชลซีในเมื่อวานนี้ก็มาดูเกมด้วย
ใช่ภาพจับมาบ่อยเลยนะ
นำ 2-0แกดีใจนะ แต่โดนตีเสมอไปไง
โอ้โห
ท็อดโบลี่เอ๊ะมันยังไงนะ คิดถูกหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ท็อดโบลี่ซื้อทีมจากพี่หมีนะ
เออ
โรมันอาราปามูชนะครับขายทีมแล้วเรียบร้อยวันนี้เซลล์เรียบร้อยแล้วทางการแล้ว
ครับ
official แล้ว
ฮะ
นะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เฉลิมฉลองกี่ถ้วยสำหรับทีมหงแดงลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่
ครับผม
29 พฤษภาคมนะฮะเขาสภาเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเขาวางแผนที่จะจัดขบวนพาเหรดแห่ฉลองแชมป์เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องวางแผนล่วงหน้านะคุณเจ๋งนะเพราะว่าบางทีมันเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
ครับพอแล้วลุ้นแชมป์คุณอย่ามาขยี้มากเลยพอแล้วไป
อ้าว เอ๊พูดลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้นะฮะ
พอแล้วหน้าหนึ่งดีกว่าหน้าหนึ่งดีกว่า
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวกำผมกำหมัดแล้วผมกำหมัดเหมือนตอนจัดกับพี่ลิมิงแล้วเนี่ย
โอ้โห
กำหมัดแล้วเนี่ย
ผมยังไม่ได้อะไรเลยนะผมก็
ขาขวากระตุกเลยเนี่ย
ให้กำลังใจก็ไม่ได้
ขาซ้ายกระตุกเลยเนี่ยตอนเนี้ย พูดกันยี่จังเลยเนี่ยเออทีมยิ่งเสมออยู่เมื่อวานเนี้ย
มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กันดีกว่าฮะคุณเจ๋ง
ได้เลยครับผม
มาดูไทยรัฐกันก่อนนะฮะ
มีอะไรบ้าง
พาดหัวข่าวเช้านี้ครับล่าลูกชายชุมพลซื้อกามเด็กหญิงโดนหลายข้อหานักการเมืองดังสุราษฎร์ตำรวจตามลากคอมาได้อีก6บี้จุติรับผิดชอบขู่เหยื่อนะฮะ โอ้โห อีกแล้วนะฮะ เรื่องซื้อกามเด็กหญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณหญิงเนาะ
ทำเป็นคนดี
เอ้า ก็มันสมควรไหมล่ะคุณเจ๋งเรื่องแบบนี้นะฮะเป็นถึง
อืม ไม่แต่ว่าอันนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่นักการเมือง้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ มันเลยนักการเมืองเนี่ยพี่ อืม
นะฮะก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
และเหยื่อก็เป็นเด็กด้วยไงแล้วเขาว่าเหยื่อเนี่ยโดนทำร้ายด้วยเลยพี่
ใช่เนี่ยพวกนี้ชอบใช้แบบพอมีอำนาจบารมีแล้วชอบใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องไงคุณเจ๋ง
โอ้ย และเด็กด้วยพี่
ใช่
เออ
นะยังไงก็ ผิดแหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยวตามมาว่ากันตามกฎหมายแล้วกันนะครับ
ครับ
ล้มตู่ชูป้อมสรัญวุฒิแฉ ดิวลับ สาวไส้บางพรรค คุยฝ่ายธรรมนัส เพื่อไทยรีบปัดพลวันนะฮะฝ่ายค้านขึงเวทีขย่มนอกสภาขีดเส้นตายรัฐบาลสิ้นสภาพชลน่านฉายภาพเรือแปะสั่นคลอนสภาล้มลุกคลุกคลานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองนะครับ
อืม
จอแจ้งข้อหากาโตะพัวพันถอนเงินวัดนายหนังตะลุงพบตำรวจพระดอนโกง 90,000 นะฮะ
ปรากาโตะก็เห็นว่าคืนเงินแล้วเนี่ย
คืนเงินเรียบร้อย
คืนเงินไปแล้วแล้วก็บอกว่ายืมมา
แต่เขาบอกว่ามันใช้คำยืมไม่ได้มันผิดกฎหมายคือมัน
ผิดวิ ผิดกฎปิดผิดไม่ในสงฆ์อ่ะ
ผิดกฎหมายนะคุณเจ๋งมันหมายถึงว่าการกระทำมันสิ้นสุดไปแล้วไง
อ๋อเหรอ อืม
คือคุณถอนเงินมาโดยที่แบบว่าอาจจะ
ไม่ได้บอกกล่าวอย่างเงี้ย
เขาเหมือนเขาเปรียบเหมือนไปปล้นร้านทองอย่างเงี้ยคุณเจ๋ง
เออเออ
แล้วอีกวันหนึ่งคุณเอาทองไปคืนอ่ะ คุณ
อ๋อคือแบบเหมือนขโมยมาแล้ว
ใช่
เออคือบอกไม่ได้บอกกล่าวอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็เอามาคืน
เอามาคืนยังไงคุณปล้นแล้วไง
อืมอืม อืมอืม
<laughs> คุณก็มีความผิดข้อหานั้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
คือยังมีความผิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเขาว่าอย่างนั้นนะก็เนี่ย
เออ อันนี้ทิศกาโตะนะ
นิกาโตะดิ
ทิศกาโตะ
ใช่
อืม
ที่ไปบนสันเขื่อนไง
ก็ใช่ ก็สันเขื่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่
ที่พับเบาะเปล่า
ใช่
พอแล้ว
<laughs> คุณเจ๋งเคยพาใครไปบนเขื่อนอะไรไหมฮะ
ถ้าไปตอน4 ทุ่มเนี่ยผมไม่เคยไปนะพี่ แล้วจะไปทำไมตอน4 ทุ่มพี่
แต่คุณเจ๋งเคยไปส่งน้องฝึกงานตอน 4-5 ทุ่มนี่
ครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นพาไปไหนฮะ
ตอนไหน
จำได้ไหม
หลายคนนะ
โอ้โห
พอแล้ว
หลายคนนะฮะ ไม่ใช่ตีตกสำนวนทนายเดชารับลูกสอบเพิ่มให้รัดกุม24พฤษภาเผาแตงโมนะฮะนี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีคุณแตงโมนะฮะก็
ครับ ก็นี่ยังไม่จบนะ
เห็นเขาว่าอัยการเนี่ย สั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมหลายประเด็นเลย
คือตำรวจจะเป็นคนสอบสำนวน
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาส่งฟ้องศาลเนี่ยจะเป็นอัยการเป็นคนพิจารณาแล้วอัยการก็บอกว่า
ใช่
มัน
สำนวนยังไม่รัดกุม
ยังอ่อนอยู่ใช่ไหมโอเค
ยังอ่อนอยู่นะฮะ ไปสอบสวนเพิ่มเติมมาประเด็นนี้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 ก็ชี้แจง
เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าตำรวจก็โดนวิจารณ์เรื่องของมีภาพก๊อปมาจากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โดนก็มาก็ไปสอบสวนเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ
ใช่ ครับผม
ส่วนเดลินิวส์เนี่ยก็โอ้ข่าวกามเด็ก ลามรวบอีก6แก๊งโคเท่าเศร้าเสือยนทำร้ายนี้คือเรื่องเศร้านี่มีนะ
ครับ
และผงาพี่ผู้ต้องหาเป็นบิ๊กอบต.ประธานสหกรณ์
ครับ
อ้วนรู้นักการเมืองยังไร้ร่องรอยนี่เป็นเรื่องราวที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะพี่
ใช่ครับเอ๊ะจังหวัดเดียวกับทิศกาโตะไหม
ก็โตวะไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจ
เออ
ไม่ <laughs> เดี๋ยวหาว่าคือสุราษฎร์ธานีก็มี
คนดี
คนดีอยู่เยอะอยู่แต่ว่านี่ก็มีอาจจะมีแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ
ครับ ครับ
โอ้แต่ว่าปัญหาคือเด็กอะพี่ ไม่ได้นี่ไม่ได้เรื่องลุงเด็กเรื่องเด็กเนี่ยมันแล้วก็กฎหมายที่โดยเฉพาะกฎหมายต่างประเทศพี่กฎหมายเด็กอะไรเนี่ย
ครับ
แรงนะพี่นะ ไม่ได้นี่ต้องจับมาลงโทษนะพี่นะ
ครับ
ไม่ดีเนี่ย
อันนี้ วัดเพ็ญญาติของทิศกาโตะนี่อยู่นครศรีธรรมราชจริงๆ
เอาไม่ได้อยู่สุราษฎร์นะ
ไม่ใช่สุราษฎร์ครับ
โอเคฮะโพชี้กลุ่มอาชีพเทใจเอชาติชาติจ้ำนะฮะ สาย พลังประชารัฐให้อัศวินฝั่งเพื่อไทยไม่ฟันธงอันนี้คือโพนะพี่นะ
ครับ
สำรวจความเห็นของกลุ่มทำงานนะพี่เลือกตั้ง 22 พฤษภาคมนี้
ผู้เออ ใช่ครับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ถูกต้องฮะ
นะฮะคนกรุงเทพก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะ ผมนี่จะไปแน่นอน
ครับ
ส่งหมายมาแล้วพี่
แต่ว่า
ตกใจนะนึกว่าไปโดนอะไรมาโดนขับเร็วอีกเปล่า
เขาไม่ได้เรียกหมายนะคุณเจ๋ง
เอาละ
เขาเรียกว่า
ใช้สิทธิ์
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ถูกต้องส่งมาแล้ว
นะฮะทางเขตต่างๆทางกกตเขาก็จะแจ้งไปทาง
ผมได้อยู่ใกล้ๆเลย อยู่หน้าลานเซเว่นฮะ
ใช่ แต่ว่าผมคงติดภารกิจอยู่ที่เวียดนามคุณเจ๋ง
ลงทะเบียนแล้วกันนะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปแจ้งว่าไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ยังกลับมาไม่ทันวันที่22เพราะผมกลับ24พฤษภา
ครับ อ๋อไม่ทันนะ
ครับผม
ครับผมเลื่อนไม่ได้ให้เขาเลื่อนเลือกตั้งมาแหละ
ไม่เป็นไรฮะก็เลือกกัน <laughs> ขาดผมสักคนเขาคงเลือกกันได้แหละคุณเจ๋ง
เอาเหรอฮะเอาแล้วก็ยินดีนะฮะยินดีกับ นี่ไงคุณไบรท์นะฮะพิธีกร แล้วก็คุณโตไงโตศักดิ์สิทธิ์อะ
อ๋อ
เขาพิธีแต่งงานแล้ว
คุณไบรท์ช่อง3ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับ
ตามหลักศาสนาคริสต์นะครับเมื่อวานนี้นะพี่นะ
อืม
ที่คริสตจักรวัฒนากรุงเทพมหานครก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยหลังจากที่เซอร์ไพรส์ไงคุณโตเซอร์ไพรส์ใน
ครับ
เซอร์ไพรส์งาน
รายการเรื่องเล่าเช้านี้
รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะ
ที่ว่าขอแต่งงานใช่ไหม
ขอแต่งงานเซอร์ไพรส์นะ
อืม
เคยมี moment แบบนี้ไหมเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
ไม่มีฮะ
ไม่มี อ๋อเพราะเซอร์ไพรส์กว่า
<laughs> เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่าใช่ไหม
ของผมมันเป็นในลักษณะอุบัติเหตุรักมามากกว่า
อ๋อเอ้ยก็นี่ไม่เห็นรักใช่ไหม
นะฮะ ใช่ครับ
อ๋อที่บอกว่าพา สมัยวัยรุ่นพาหญิงไป อะไรนะไปเสม็ดไหมไปเช้าเย็นกลับไม่ได้นอนเลยอ่ะ
อย่าไปพูดว่าพาหญิงไปดิฮะ
หึ อ๋อเหรอ
เป็นแฟนเป็นภรรยาคนปัจจุบันนี่แหละคุณเจ๋ง
อ๋อเป็นแฟนเป็นแฟน อ๋อจบเป็นแฟนกันใช่ไหม
คุณ ใช่ฮะคุณใช้คำว่าพาหญิงนี่มันเสียหายนะฮะ
เนี่ย อ๋อเหรอผมเนี่ยไปเช้าเย็นกลับไม่ได้นอนเลยพี่
อ๋อเหรอฮะไปทำไม
ทั้งคืนเลยเหรอ
มีอะไรกันทั้งคืนเลยเหรอฮะ
ไม่ฮะคือ ขับรถไปเลยกลับฮะเติมน้ำมัน95ด้วยเต็มถังด้วย
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ค้างคืน
ครับไปเช้าเย็นกลับ
ไปไปแล้วก็กลับเลย
ไปเช้าเย็นกลับ
ไปเกาะเสม็ด
ไปก่อนเสม็ด
ไม่ได้นอนเลยเหรอฮะ
ไม่ได้นอนเลยอ๋อทั้งคืนเลยเหรอไม่ไปเช้าอันนี้ ลองมาจาก TikTok นะ น้ำมัน95ด้วยเติมเต็มถังจ่ายเองรักเขา
มาดูพาดหัวของข่าวสดนิดเดียวครับ
มีอะไรฮะครับ
จี้รัฐมนตรีอย่าปกป้องลูกสสดังซื้อกามเด็กหญิงกระตุ้นจุติรับทำให้กระจ่างนะฮะอันนี้ก็เป็นพาดหัวเดียวกันหมดเลยนะ
โอ้นี่ข่าวใหญ่ไหมนะข่าวนี้นะ
ฮะ ทั้ง 3 ฉบับเลย
อันนี้ต้องจับกุมตัวมาให้ได้อะพี่
ใช่ครับ
จับไปแล้วนะ เรื่องของเด็กเนี่ยไม่ดีไงพี่
เย้ย3ปอแตกพี่ใหญ่จ่ายไม่ไหวแล้วฝ่ายค้านชี้4ระเบิดเวลาโค่นระบอบประยุทธ์รัฐบาลโต้เส้นตายสิงหาคม
ครับ
มั่นใจครบเทอมชัวร์ตู่บุกเมืองชลบุรี9พฤษภาคมนะฮะ
อืม
เรื่องของการเมืองนะครับบอลไทย10คนเซ็งโดนมาเลแซงชนะถูกใบแดงเจ๋งทดเจ็บ
ครับ
นัดต่อไปดวลสิงคโปร์นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็บี้ข้อหาตั้งกาโตะ เป็นเจ้าอาวาสนะฮะตำรวจสอบจอเอาผิดด้วยพระดอนนะฮะโผล่เคลียร์เช็คนะฮะก็เป็น
ครับ ครับ
เรื่องของพระกาโตะนั่นเองนะฮะที่ไป เขาเรียกอะไรนะ ผิดวินัยสงฆ์เอาอย่างนี้ดีกว่านะคุณเจ๋งเนาะ เขาเรียกอะไรเป็นสมีอ่ะก็คือไป
คราวนี้เป็นทิศไม่ได้นะบอกเป็นทิศไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ต้องเป็นสมีใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือทำผิดแล้วก็ สึกออกมานะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับ พาดหัวของหนังสือพิมพ์นะฮะ พาดหัวกีฬากันสักหน่อยไหมฮะคุณเจ๋ง
ได้เลยฮะมีอะไร
พาดหัวกีฬาของไทยรัฐนะครับ
ครับ
เรือลืมฝันร้ายต้อนรับสาลิกาเป๊ปจัดหนักทุ่มพรีเมียร์ลีกปืนใหญ่เปิดบ้านรอบทลีดส์นะฮะ
อืม
ก็เป็นโปรแกรมของคืนนี้นะ
ครับผม
สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ โดนช่วงท้ายบอลพ่ายหลัง แบก10คนนะฮะผู้จัดการแป้งกระตุ้นแรงล่าทองอัดฉีด5ล้านบาทนะครับ
ครับ
แบตประเดิมโทมัสอูเบอร์ทีมหญิงสู้อียิปต์มั่นใจเต็มที่ฝ่ายชายหนักหน่อยบู๊สมใต้นะครับ
ครับผม
เชลซีขายแสนล้านลงทุนอีก 7.3 หมื่นล้านเศรษฐีอเมริกันซื้อสิงห์บลูเชลซีก็ประกาศได้เจ้าของสโมสรใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เป็นกลุ่มทุนของท็อตนะฮะ
ครับ
ประมาณนี้สำหรับพาดหัว กีฬาของไทยรัฐครับ
ครับผมเดลินิวบอกว่าสถิติปืนคมลีดไร้พ่าย11นัดติดนะครับแข้งอังกฤษทำเฉาโชว์เสาสองรีดเอาซับก็ไปดูหน้ากีฬาของเดลินิวได้นะครับบอกว่าโยนให้ทัพไทยกดดันเวียดนามผวาเจ้าทองไม่ง่ายนะครับมาดามใจปั้มอัดฉีดเงินอีกชบาแก้วเกล้ากำราบเจ้าถิ่นคนที่ชบาแก้วคือทีมฟุตบอลหญิงนะ
ครับผม
ลุ้นกันนะครับ
เดินทางไปแล้วเมื่อวานนี้คุณเจ๋ง
เดินทางไปแล้วนะตรวจโควิดเรียบร้อย
นะฮะ ถึงเวียดนามเรียบร้อยสำหรับทีม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ครับ
นะฮะก็ เป้าหมายเหรียญทองเหมือนกันนะฮะสมาคมฟุตบอลเนี่ยตั้งเป้า
ต้องท้องอ่ะ
4เหรียญทองเลยคุณเจ๋งฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงฟุตซอลชายฟุตซอลหญิง
บอลชายบอลหญิงฟุตซอล ถูกต้อง
นะฮะแต่ว่าบอลชายเมื่อวานก็มีแกว่งๆนิดนึงนะฮะแพ้ไปก่อนเกมแรกให้กับมาเลเซียยังเหลืออีก3เกมให้ได้ลุ้นกันโดยเฉพาะวันที่9นี้นะครับนัดที่2ของช้างศึกทีมชาติไทยจะเจอกับสิงคโปร์
ครับผม ครับ
ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข30ถ่ายทอดสดนะฮะ
ผมรายงานผลการแข่งขันกีฬาสั้นๆรายการนะพี่เอากอล์ฟในรายการกอล์ฟในบ้านเรานะพี่นะ
ครับ
ในการแข่งขันกอล์ฟสิงห์ SAT ประจวบคีรีขันธ์แชมเปี้ยนชิพ 2022 นะครับ ชิงเงินรวมประมาณ2ล้านบาทนะครับผมก็ สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะพี่และกท.กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนนะฮะก็แข่งขันกันไป 4-7 พฤษภาคมนี้พี่จบไปแล้วนะที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินหรือว่า
ครับ
Royal หัวหินกอล์ฟครอสนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ ปรากฏว่าในวันสุดท้ายเขามี คือ เนื่องจากมีพายุก่อนนะพี่นะ
ครับ
ในวันที่ 7 พฤษภาคมนะพี่นะ ฝ่ายจัดการแข่งขันก็เลยต้องยกเลิกการแข่งขันในรอบสุดท้ายไปและใช้คะแนน54หลุม หรือว่า3รอบก็ปรากฏว่าคนชัยท่านเด่นพี่
ครับ
ทำสกอร์3วัน12นพา2-1คว้าแชมป์แบบครองพี่ ชนะชโยดมจันจารุพงศ์นะครับนักกอล์ฟจากแพร่ไปนะครับ1สโตรกรับเงินไป 240,000 บาทนะครับ
ครับผม
ก็ยินดีด้วยนะ ครับแล้วก็กอล์ฟสั้นๆฮะในรายการ PGA ทัวร์ตอนนี้คีแกนแบลลี่นำอยู่นะจ๊ะ8 อันเดอร์พาร์นะครับนำแม็กโฮมาโปรจากอเมริกาเหมือนกันอยู่ที่2สโตรกในศึกเวลพาโกแชมเปี้ยนชิพโปรอาร์มของเราตกรอบไม่ได้ผ่านมาเล่นใน2สุดท้าย
ครับ
ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันในรายการต่อๆไปสำหรับโปรอาร์มเกียรติเดชอภิบาลรัตน์นะฮะ
ใช่ฮะ
คุณเจ๋งมาดูโปรแกรมดีกว่านะครับฟุตบอลคืนนี้นะฮะ
เอาเป็นไง ครับ
โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4 ทุ่มครึ่งครับคุณเจ๋ง
ครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นคู่ 2 ทุ่มเนี่ยมีอาร์เซนอลเจอลีดยูไนเต็ดนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตัน นอริชซิตี้เจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะคุณเจ๋ง เอาคู่บิ๊กแมตช์เลยแล้วกัน
ครับ
ต้องเรียกว่าคู่บิ๊กแมตช์ไหม ก็คู่ใหญ่คู่ที่น่าสนใจแหละแมนซิตี้กำลังลุ้นแชมป์นะฮะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4 ทุ่มครึ่งคุณเจ๋งความ
ซิตี้อยู่นะเพราะว่าซิตี้เนี่ยเห็นนะลิเวอร์พูลสะดุดแบบนี้ไม่น่าพลาดพี่
ก็คือต้องมาโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวละ
เพราะว่าแต่ว่า นิวคาสเซิลช่วงหลังก็แรงนะพี่5นัดที่ผ่านมาชนะ4ล่าสุดคือที่แพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลไง
แพ้ลิเวอร์พูล 0-1
แพ้ 0-1แต่ว่าซิตี้ดีกว่าอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่าซิตี้เนี่ยจะสภาพร่างกายเป็นไงบทกับมาดริดต่อเวลา
ที่ว่าตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหม
ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรอง ต่อเวลา120นาทีเนี่ยไหวไหม
คือจะกลับมาเรียกความมั่นใจ
สภาพร่างกาย ใช่
คืนมาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า
สภาพจิตใจนะ
ใช่จิตใจมันคงแบบผิดหวังอยู่นะคุณเจ๋งนะโดยเฉพาะมาเสียประตูเอาในช่วงที่แบบ
ครับ โอ้โห
นะ คือ2ประตูที่เสียให้มาดริดในช่วงก่อนจะครบ90นาทีนะคุณเจ๋ง
ครับ
โอ้โหแล้วมันต่อเวลาพิเศษใช่ไหมสุดท้ายมาโดนจุดโทษของคาริมเบนเซม่าก็
ก็ผมว่าเกมนี้ซิตี้ดีกว่าอยู่แล้วพี่
เซ็ง
แต่อาจจะเฉือนชนะนะเพราะว่าสภาพร่างกายบินมาจากสเปนมาเพราะว่าด้วยสตรีด้วยอะไรเนี่ยเพราะว่าซิตี้น่าจะเอาชนะได้ 1-0 2-1 อะไรเงี้ย
ครับ
ครับแล้วก็นำจาก
แต่คุณเจ๋งเชียร์
แต่เชนิคาเซิล แต่เชนิคาเซิล
<laughs> แต่คิดว่าแมนซิตี้ดีกว่า
แต่แมนซิตี้ชนะอยู่แล้วพี่
ครับ
ดูจากฟอร์มดูจากอะไรเงี้ยนะ
คู่อื่นเอาสั้นๆเลยคุณเจ๋งอาร์เซนอลกับลีด
อาร์เซนอลแน่นอนเพราะว่าอาร์เซนอลตัวนี้ลุ้นอันดับ4อยู่
เลสเตอร์กับเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันมีสิทธิ์ไปเสมอได้
ครับนอริชซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด
เวสต์แฮมอยู่แล้ว ครับเวสต์แฮมน่าจะอย่างนั้นก็ไม่แพ้พี่นอริชตกชั้นไปแล้วไง
ครับ
แล้วก็วันนี้ลุ้นเกาโชเนี่ยนะพี่นะ
ครับ
มิลานจะไปเยือนเวโรนาครับ
ครับผม
เวลาตี 1:45 นะ
ก็ลุ้นแชมป์
ยิงสดทางบีแล้วก็เอสเพลย์นะครับเพราะมิลานตอนนี้
กับอินเตอร์
ตามหลังอยู่ที่1แต้ม
โอ้โห
แต่ว่าอินเตอร์เนี่ยแข่งมากกว่า1เกม
ครับผม
นะครับ
ก็มี เกมอยู่ในมือสำหรับเอซีมิลานถ้าเก็บได้3คะแนนก็จะ แซงไปนำจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง
กลับไป จากฝูงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ลุ้นกันอ่ะช่วงท้ายพี่มี SMS ไหมอ่ะ
โอ้โหเพียบเลยฮะคุณเจ๋ง SS ส่งมาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา
SMS ไหนที่บอกว่าจะเป็น4แชมป์มาในนี้ผมไม่เอานะเดี๋ยวผม delete นะลบนะลบนะ
7:55 นาทีก็มีส่งมาด้วยนะครับบอกว่าที่เวียดนามเนี่ยอยากชิงกับเราอาจเป็นเพราะก่อนหน้านี้มีแมตช์คาใจอย่างไรก็ขอให้ไทยของเราเข้าชิงนะฮะ
ครับผม ก็เชียร์กันต่อนะ
ใช่
ก็คือในกลุ่ม B เมื่อวานนี้เนี่ยคือเขาชมฟรีพี่นอกเหนือจากที่เวียดนามตรงเตะเนี่ยจะขายบัตร
อ๋อ
เมื่อวานนี้แฟนไม่น่าแฟนบอลเยอะพี่
โอ้โหเต็มสนามเลยใช่
ให้ชมฟรีเลย ชมฟรีจนกระทั่งเขาต้องล็อกประตูพี่คนมันเยอะไป
<laughs> แล้วเข้ามาเชียร์มาเลกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็เชียร์มาเลยเขาเชียร์โห
แล้วนักเตะมาเลต้องออกมาขอบคุณแฟนบอลของเวียดนามเลยนะ <laughs> ที่เข้ามาเชียร์มาเลนะฮะ
ใช่ฮะ
นักเตะไทยยังไม่รู้ใจกันครับต้องปรับจูนอีกหน่อยสู้ๆไม่เหมือนพี่บ่าวกับคุณเจ๋งฮะมองตาก็รู้ใจ
ครับผม
นี่
เริ่มปรับความเข้าใจกันแล้ววันก่อนไปกินกาแฟด้วยกัน
แสดงว่าเคยเห็นคุณเจ๋งกับพี่บ่าวเล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
เป็นไง
ฮะโอ้โหเข้าขากันมากนะ
ต่างคนต่างยืนพื้นที่
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
ไงคุณตุ๋ยฮะวันนี้คุณทรงศักดิ์มีท่าทางทักทายยังไงบ้างฮะจากผลแมนยูเมื่อคืน ก็เหมือนเดิมฮะเข้ามาล้อเลียนโอ้โหทำหน้าทำตาทำลีลาหลายๆอย่างนะผมไม่อยากจะพูดเยอะนะฮะ
เอาแล้วคุณอ่ะ ผมว่าเสมอเมื่อวานได้เสมอไงเสมอมันแพ้ได้ลิเวอร์พูลเนี่ยครับผม
คืนนี้แมนซิตี้ไหวไหมครับยิงสักกี่เม็ด คุณนัทเรือใบจากคุณนัทเรือใบ
ก็ ชนะอยู่แล้วพี่
นะ
แต่อย่างที่บอกไปคือวันนี้ขอเชียร์นิวคาสเซิลหน่อยแล้วกัน
กี่เม็ดหรือกี่เมล็ดก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ต้องเอา3แต้มไว้ก่อนละ
ต้อง3 แต้มก่อนถ้า3 แต้มเราโหโอกาสคว้าแชมป์สูงเลยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ดีครับพี่ตุ๋ยเคยภาคเหนือเอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยอุ๊ยเบ๋งมาเฮ้ยจากคุณนัทเรือใบฮะ
อ๋อครับ
ครับเทนฮากบอกว่าผมอยากยกเลิกสัญญาทันไหมอีอีนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิเมื่อวานนี้แมนยูในหมดสภาพจริงนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณทีมเบ๋งที่แบ่งแต้มให้ไก่ลุ้นที่4ต่อฮะน้าบวมกลุ่มเพื่อนเจ๋งลอนดอนเหนือครับ
ก็ไม่อยากแบ่งให้เท่าไหร่นะฮะครับขาดไป2แต้มไง
ด้วยความจำเป็นนะฮะ
ครับ
ลาบรังสิตอยู่เยอรมันคุมชาวเก้04อยู่อังกฤษคุมแมนยู04อ้าวจากคุณเบียร์กันเนอร์ครับ
ลาฟดังหนึ่งฮะเขาเคยคุมชาวเก้ไง
ครับผม
ครับ
พี่เจ๋งสภาเมืองลิเวอร์พูลอนุมัติให้แห่แชมป์ถ้าได้แชมป์ลีกหรือ UCL เท่านั้นนะครับจากคุณเด็กบ้านโคกฮะ
ครับผม ก็กลัวไง
ครับ
กลัวไง แต่ว่าเคยหายแชมป์ตอน3แชมป์นะ FA ครับมีอะไรมี FA ครับมี ยูฟ่าครับไง
ครับ
คาริครับตอนนั้นลิเวอร์พูลได้อะ
ใช่
ยุคอุเรเย่ปี2001อ่ะ
ครับผมซิตี้2-3
ครับ
นิว ปืน5-0ลีด ผีเสียแชมป์ย่าฟูพี่ตุ๋ยเสียใจไหมจากคุณเบียร์กันเนอร์
นี่พวกเดียวกัน
<laughs> โอ้คุณเบียร์กันเนอร์นี่ขยี้มาหลายเรื่องเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอกันนี่เดี๋ยวให้เจ๋งจัดการนะฮะ
เอาเลยดีดหูนะฮะ
ครับ
ครับ
เบ๋งลิเวอร์เสมอเบ๋งจะกด delete ข่าวลิเวอร์พูลไหมครับจากทีมงานดีเจ delete ฮะ
มิสเตอร์เดลิท <laughs> ก็ลบฮะลบบ้างฮะครับ
ครับเสียใจด้วยนะพี่เจ๋งลิเวอร์พูลน่าจะแพ้มากกว่านี้ให้กำลังใจนะนัดหน้าแพ้อีกนะอีทจากคุณอีทฮะ
อ้าวเบอร์อะไรเบอร์อะไรลบลบลบฮะลบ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 
<laughs> คุณอีทแกส่ง555มาด้วยนะฮะ
คนยิ่งเสียใจอยู่นะฮะ
เดี๋ยวนี้มวยแทนมาแรงคืออูอัครเทพรายการไหนผู้จัดไม่มาเรียกอูได้ตลอดฮะเจ๋งมวยแทนรุ่นเก่าตกไปแล้วฮะ
ตกไปแล้วก็ธรรมดาฮะรุ่นใหม่ก็ต้องมาแล้วว่าเหมือนคลื่นลูกเก่าเว้ย
คือรุ่นใหม่ก็ต้องมา
คลื่นลูกใหม่ก็ต้องมา
แรง
แล้วมาแทนคลื่นลูกเก่าไงธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มตัดเตะตัดขานะ
ยังไงฮะ
เจออู่หน้าห้องส่งเอ้ามาอีกแล้วเหรอ จนน้องทักเอ้าเฮ้ยอะไรก็หน้าที่ผมอ่ะ
คือไปทำลายกำลังใจเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ทำลายกำลังใจมาอีกแล้วเหรอ จัดดีนี่เหรอเราอ่ะนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเรา แซวเล่นนะแซวเล่นนะ
คุณโหดมากนะฮะ
ครับผม
อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณคุณฟังทุกท่านนะครับที่ส่ง SMS แล้วก็รับฟังรายการ Morning Talk Weekend คุณเจ๋งทรงศักดิ์และผมพชระลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพชร ล้อมรื่น คุณกำลังฟัง FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตรายการโดย บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6550